สารคดีเนื่องในโอกาสมหามงคล ครบรอบ สามร้อยสามสิบแปด ปี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ตอนที่ สิบสอง พระระเบียงคต
พระระเบียงวิหารคตที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ก็มีความเกี่ยวเนื่องกับการศึกษาพระปริยัติธรรมของพระสงฆ์สามเณรในปัจจุบันด้วยว่าในยุคสมัยรัชกาลที่ห้าพระองค์ก็ได้โปรดให้มีการย้ายสถานที่บอกพระปริยัติธรรมจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามมาที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ในคราวนั้นก็ได้อาศัยรอบระเบียงพระวิหารคตเป็นที่บอกพระปริยัติธรรมหรือบอกหนังสือแก่พระสงฆ์สามเณรที่เข้ามาศึกษาที่สำนักวัดมหาธาตุในยุคสมัยนั้นเพราะฉะนั้นที่พระระเบียงวิหารคตเราก็จะเห็นว่ามีลักษณะที่กว้างใหญ่ตามอาณาบริเวณของเขตพุทธาวาส ที่ระเบียงพระวิหารคตสิ่งที่เราจะเห็นอย่างหนึ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์มีความสำคัญก็คือมีการประดิษฐานพระพุทธรูปที่นำมาจากสุโขทัยจากเมืองเหนือในคราวที่มีการสถาปนาวัดมหาธาตุขึ้นมาเป็นครั้งแรกกรมพระราชวังบวรได้รับหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายพระมาที่กรุงรัตนโกสินทร์เพราะฉะนั้นจำนวนหลายองค์ที่นำมาประดิษฐานอยู่ตามพระระเบียงวิหารคตก็ถือว่าเป็นพระในยุคเก่าจากคำบอกเล่าแรกเริ่มเดิมทีก็มีจำนวนหนึ่งร้อยแปดองค์ในทางภาษาบาลีเรียกว่าอัตถุตรสตมงคลคือลักษณะที่เป็นมงคลร้อยแปดประการแต่พอต่อมาในยุคหลังที่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์และก็มีการยกฐานพระพุทธรูปให้มีความสูงขึ้นก็ว่ากันว่ามีการสร้างองค์พระพุทธรูปขึ้นมาอีกสี่มุมมุมละหนึ่งองค์รวมกับของเดิมจากหนึ่งร้อยแปดก็เป็นหนึ่งร้อยสิบสององค์ ปราชญ์ทั้งหลายท่านก็ได้ให้นิยามความหมายที่เป็นมงคลว่ามาจากลักษณะของมหาบุรุษสามสิบสองประการและอนุพยัญชนะอีกแปดสิบประการรวมกันแล้วเป็นหนึ่งร้อยสิบสององค์เท่ากับจำนวนพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในพระระเบียง มาจนถึงปัจจุบันก็ยังใช้เป็นที่รักษาศีลอุโบสถของญาติโยมที่มาถือจำศีลอุโบสถถ้าล้นออกไปจากพระอุโบสถก็จะไปถือปฏิบัติกันตามพระระเบียงวิหารคตอันนี้ก็คือส่วนสำคัญของพระระเบียงวิหารคตที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์